มายังไงกันเลยเหรอ เออเจริญเจริญ
ไหว้ศาล
โอ้อย่าไหว้เลยวันนี้
ทำไม
วันนี้วันอาทิตย์พวกอัยการไม่อยู่ ผู้พิพากษาก็ติด
คนละศาล
อ้าวแต่งตัวเหมือนนักรบเราอะมาจากไหนเหรอฮะ
เอ้า ข้ามันนักรบ
เหรอ
มาจากบ้านบางบัวทอง
ชื่ออะไรกันเล่าเองอะฮะ
ข้าชื่อไอ้จัน
โอ้ไอ้จัน
ไอ้จันมีเพื่อนชื่อไอ้ตอ
อืม
เอ้า อันนี้ออกจากร่าง
เปล่า
ทำไมอ่ะ
นี่เขามาถวายให้ใส่ไง
อ๋อ แล้วก็ใส่
ใช่ใช่
อืม
แล้วไปยังไงมายังไงแล้วโอ้ยนี่ไปสักเสือกอะไรที่ไหนมาเนี่ย
นี่สักนี่เหนียวจริงนะเนี่ย
นี่เหรอ
เหนียวมากนี่ขนาดเพื่อนยืมตังค์นะยังไม่ให้เลยอ่ะ เขาเรียกยันยันฟันไม่เข้า
โอ
อยู่ยงคงกระพัน
้ อืม หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วก็ไม่ต้องถาม
นี่อันนี้อะไรเนี่ยเนี่ยงูอะไรเนี่ยเต่า
โอ้ดูออกด้วยเป็นงู
เต่าหรือเปล่า
งู
งูอะไรทำไมหลังโป่งนั่นนะฮะ
กินช้างเข้าไป เอ้ามีเตาก๊อกเตาแก๊สใช้ด้วย
เขามาถวายให้ไงล่ะ
โอ้นี่ทำอะไรกินเนี่ยผมก็เดี๋ยวไปกินข้าวมาหลายวันแล้วเนี่ย
ก็มีอะไรหลายอย่างที่จะกินน่ะกินไหมล่ะกินอะไรอ่ะ
มองเหมือนไม่เป็นมิตรนะมึงอะ ไข่เจียวราดข้าวแต่ต้องอร่อยนะ ต้องกรอบด้วยไข่เจียวอะ
จะไม่กรอบได้ไงแล้วใส่เปลือกไปด้วยไง
ยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามอาจารย์เลยเนี่ยฮะอาจารย์ชื่ออะไรอะ
สลา
แต่งเพลงเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวอาจารย์สลาก็แต่งเพลง
นุ่นเขาสลาคุณวุฒิ
แล้วเนี่ย
สลาวัยวุฒิ
โอ้โหจุดแก๊สเป็นด้วย เฮ้ยของจริงเนี่ยอาจารย์
เอ้า ของจริงอะดิ เออ
น้ำมัน
อืมว่าจะเลิกใช้น้ำมันแล้วมันแพง
จะใช้อะไรอ่ะ
แก๊สโซฮอล์ทอด
เฮ้ยดูดูท่าทางเป็นนะเนี่ย เอ้ย เออ ไข่ดาวเหรอ ข้าวหุงยัง
หุงแล้ว
นี่บ่งบอกถึงมึงมึงนี่สกปรกจริงๆ นี่มึงไม่นอนเหนียวตัวคันเนื้อคันตัวเมื่อเนี่ย คนบ้าแล้วมันเตะ อ๋อนี่ข้าว
อืม
เออ
เดี๋ยวแข่งขาเลือดกัน
พอดีเลยเหมือนใจคอมันตรงกันอะ
อะไรอ่ะ
อาจารย์มีไข่เอ๊ะผมมีช็อต มันใจตรงกันจริงๆ ได้ซดน้ำกันแล้วอาจารย์
เอานี่เอา เดือดเดือดเนื้อร้อนใจไม่มีที่พึ่งก็มาหาอาจารย์เนี่ย
โอ้ จริงๆนะเขาว่านะนี่แหละผู้ทรงศีลก็อย่างนี้แหละ มีจิตใจเมตตา แถวนี้มีโรงพยาบาล ข้างๆไปหมดแล้ว มันบาดปากบาดปาก โอ้อาจารย์ขอบใจมากมือนี้ผมจะเดินทางไปช่วยแฟนเพื่อน
ฝาก
อาจารย์
ฝากล้างด้วยนะ นั่งนั่งสัวกูแล้ว เอาเอาใน
ถืออะไร
ในเมื่อเราสละร่างกายสละชีพเพื่อชาติแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ของดีติดตัวไป
ปลุกเสกของเวทมนต์อะไรให้ผมสักหน่อยติดเนื้อติดตัวไปเพื่อไปช่วยแฟนเพื่อนนะอาจารย์นะ อะไรบ้างเนี่ย เทียนเนี่ย นี่เทียนป่ะ บางครั้งมึงไม่อยากคุยมึงก็ไม่พูด
มันก็คือเทียนเนี่ยจะคืออะไร
มึงก็ตอบกูแค่นั้นก็เป็นไรล่ะ
มันไม่น่าเรื่องจะถามไง
คนมันไม่น่าเงียบไง
อยู่สองคนก็เงียบมีสมาธิมั้งเลย
คนบ้าอะไรเพื่อนถามมึงนั่งเงียบงี้
มันเป็นสิ่ง มันก็ถามอย่างอื่นได้แต่
มันไม่มีใครเขาทำกัน
มันไม่เขาถามกัน
ถ้าคุยคนเดียวอะบ้า
เออ
ก็เขาถามเทียนใช่ไหมอาจารย์มึงก็ตอบเทียนก็จบ มึงเงียบไง มึงตายได้ง่ายนะมึงเนี่ย มึงก็ไม่รู้ว่ากูเป็นใครด้วยเอ้า
ศรัทธาไหมเนี่ย
ศรัทธามันศรัทธาอยู่แล้วแต่แค่มึงตอบกูแค่นั้นมึงตอบไม่ได้ กูโมโหมึงตรงนี้แหละ มึงเงียบทำไม
เทียน
เทียน
อ่า
แค่นี้ มึงตอบดีเลยไปแล้วไง จุดเทียนทำไมครับอาจารย์
สว่าง ปกป้องคุ้มภัย
แขนนะแขน
อันตราย จะเดินทางไปใต้หรือไปเหนือ
ไม่อยากได้แล้วอะ
มึงจะเดินทางที่ไหนอะ
เอาแค่ทิศเหนือพอ
อ่ะ อุตานะเอะทิศใต้ไม่ไปจะอยู่แต่ทิศเหนือทิศเหนือเหนือ คุ้มดีคุ้มร้ายออกตกก็ไม่ไปอยู่แต่เหนือ
ผมกลับก่อนดีกว่า
มีแต่ความสุขความเจริญ
กูอายุสี่สิบแล้วไปแต่ละวัดก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันที่มาตีหลังตีอะไรอ่ะ เขาแค่ผมแค่หัว
เอาเดี๋ยวอ่ะต่อไปนี้นะ
หมดยังอาจารย์
ยังยัง
ผมจะต้องไปสู้รบปรบมือกับศัตรูอาจารย์
บางสถานที่นะโอ้ยไปฝังตะกงตะกรุดกัน
ครับ
พอฝังแล้วเป็นบาดทะยักกันดิ
อันนี้ก็ต้องห้อยเอว
ไม่ได้ห้อยแต่กั้นใจกลืน ผายแรงผายแรง
มึงเอาไงเนี่ยมึงคิดก่อน เอานี่หรือแขน
อันนี้นี่อ่ะมึงใส่มา
ได้ได้ เออนี่ได้
อย่าไปจุดต้ม
ต้มต้ม
ต้มต้มให้ละลายอ่าให้เป็นน้ำให้เดือดปุดปุดปุดเลยนะ
มันก็เป็นน้ำมันดิ โอ้
อาบอาบเลย อาบแค่อาบอาบให้ทั่วตัวนะ ยุงตัวไหนกัดได้ละมาบอกอาจารย์ ยุงไม่กัด
มึงไม่น่าอยู่เลย คนบ้าจะไปอาบน้ำเทียน อะไรเนี่ย
ผ้า
มึงไม่เห็นเมื่อกี้เนี่ยใคร
นกห้าแฉก
ผมอยากจะถามอาจารย์ว่าผมผิดไหม โอ้ยมันแค่มึงจะยัดทำไมเรา มันจะกระไรกูก็ฉีกเนี่ย โอ้ย
มาแล้วเราได้ของดีอาจารย์ไปอ่ะ